I was waiting, I can't believe it. Now a new day.
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะเมช่วง Data Character Gundam กันนะครับผม ในวันนี้เราก็จะมาอยู่กับคลิปตัวละครพิเศษนะครับผม ซึ่งก็น่าจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วนะครับผม ก็คือตัวของ New Gundam รุ่น FF นั่นเองครับผม โดย New Gundam เครื่องนี้นะครับผมก็คือ New Gundam ตัวใหม่ล่าสุดนั่นเองครับผมที่มีการทำตัวโมเดล1ต่อ1ขึ้นมาที่จังหวัดฟุกุโอกะนั่นเองครับผม เราก็จะมาพูดถึงตัวนี้กันนะครับผมในครั้งนี้เนื่องจากว่าตัวนี้ก็มี Data เหมือนกันถึงแม้ว่าจะไม่เยอะก็ตามนะครับผม New Gundam FF นั้นจะเป็น New Gundam ที่ปรากฏตัวครั้งแรกในงานกันดั้มงานหนึ่งนะครับผมก็คืองาน Gundam Conference ครั้งที่ 2 ในวันที่ 15 กันยายนปี 2021 นั่นเองครับผมได้มีการประกาศว่า New Gundam ตัวนี้แหละคือ New Gundam ขนาด1ต่อ1ตัวใหม่นะครับผมที่จะมาตั้งอยู่ที่จังหวัดฟุกุโอกะอยู่หน้าห้างสรรพสินค้ามิตสึอิช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ลาล่าพอร์ตนั่นเองครับผมโดยจะเปิดให้เข้าชมอย่างเป็นทางการในปี 2022 นี้ซึ่งในตอนที่ลงคลิปก็น่าจะเปิดให้บริการแล้วนะครับผมโอเคเราก็มาพูดถึงประวัติของเจ้าตัวกันเลยก็แล้วกันนะครับตัวของ New Gundam รุ่น FF นะครับผมตัว FF เนี่ยไม่ได้พูดถึงว่าย่อมาจากอะไรแต่ว่าดูสภาพแล้วน่าจะย่อมาจากตัวของอาวุธปืนนี่แหละครับผมตัวของ New Gundam รุ่น FF เนี่ยจะเป็นตัวที่ได้มีการทำตัวของอาวุธปืนอันใหม่ขึ้นมานะครับผมซึ่งจะติดตั้งไว้ที่backpack ด้านหลังของตัว mobile suit นั่นเองครับอันดับแรกก็ต้องขอย้อนกลับไปในปี UC 93 ก่อนนะครับผมซึ่งตัวของ New Gundam เนี่ยได้มีการสร้างเสร็จสมบูรณ์ถูกต้องไหมครับผมในปี 93 ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยตัวของ New Gundam นะครับผมไม่ใช่แผนงานเดียวที่ทางอามูโร่นั้นได้มีการพัฒนาขึ้นมานะครับผมตัวของ New Gundam นั้นจะเป็นการพัฒนา mobile suit ของทางสหพันธ์ที่ได้ร่วมมือกันกับอามูโร่แล้วก็อนาฮามอิเล็กทรอนิกส์ในการพัฒนา mobile suit ตัวนี้ขึ้นมานั่นเองครับผมตัวของอามูโร่เนี่ยต้องการที่จะทำตัวของกันดั้มที่สามารถใช้ funnel ได้นั่นเองครับผมก็เลยได้มีการทำ New Gundam ขึ้นมาแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยได้มีวิศวกรนะครับผมของทางอนาฮามอิเล็กทรอนิกส์บางกลุ่มเนี่ยได้มีการเสนอให้กับอามูโร่ครับผมว่าอามูโร่เอ้ยตัวของ New Gundam เนี่ยมันมี funnel โอเคแหละแม่งเก่งแม่งเทพเลยมันดีนะแต่ว่าประสิทธิภาพในการต่อสู้ของมันเนี่ยไม่น้อยไปหน่อยเหรอในจุดนี้เขาพูดถึงตัวอาวุธนะครับผมถ้าเรามาพูดถึงตัวอาวุธ New Gundam เนี่ยไม่นับ funnel เลยนะครับผมมันมีอะไรที่มันดูดีกว่าชาวบ้านเขาบ้างไม่มีนะครับผมตัวของ New Gundam เนี่ยถ้าตัด funnel ออกไปจะเหลืออะไรบ้างครับผม beam rifle beam saber บาซูก้าปืนโล่มีอยู่แค่นี้ครับแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับถ้าเราไปเปรียบเทียบกันกับกันดั้มที่เคยสร้างขึ้นมาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นตัวของดับเบิลเซต้าเซต้ากันดั้มโอเคพวกนี้เปลี่ยนร่างได้มี bio มีนู่นนี่นั่นอลังการมีปืนใหญ่ไฮเมกาทุกอย่างมันดูโอเคหมดเลยครับผมถ้าเกิดว่านำ New Gundam ไปเปรียบเทียบกับไอ้พวกนี้เนี่ย New Gundam มันก็เหมือนกับการนำตัวของ RX 78 มาอัปเกรดนิดเดียวเท่านั้นเองครับผมให้ร่วมสมัยเท่านั้น พลังอำนาจในการต่อสู้เนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าตัด funnel ออกไป ทางของ Anaheim Electronics เนี่ยได้มีการเสนอแผนการนะครับผมที่จะพัฒนา New Gundam เนี่ยให้มันเก่งขึ้นไปอีกนั่นเองครับผมโดยได้มีการเสนอแผนงานในการสร้าง New Gundam นะครับผมที่จะได้มีการติดตั้งอุปกรณ์เสริมขึ้นมาทั้งหมดก็คือ 4 ตัวด้วยกันครับ ตัวแรกก็คือ Full Armor New Gundam ตัวที่ 2 ก็คือ Heavy Weapon System New Gundam ครับ เราจะขอพูดถึง 2 ตัวนี้ก่อน 2 ตัวนี้เนี่ยก็คือตัวของ New Gundam ที่ได้มีการติดตั้งอาวุธหนักเข้ามาพร้อมกับเกราะป้องกันนั่นเองครับผมเพื่อให้มันหนาตอนโดนโจมตีมันจะได้ไม่เสียหายอะไรมากนะครับผมเนื่องจากว่ามีตัวเกราะป้องกันเอาไว้นั่นเองครับผมในส่วนของ Full Armor กับตัวของ Heavy เนี่ยมันได้มีการพัฒนาขึ้นมานะครับผมแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องถูกยกเลิกไป เนื่องจากว่าลำพังแค่ทำ New Gundam กับทำ Fin Funnel ครับผมก็เสียเวลามากพออยู่แล้วครับจำเป็นจะต้องมาทำอาวุธเพิ่มเกราะป้องกันเพิ่มขนาดนี้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย ก็เลยได้มีการยกเลิกตัวของ Full Armor และ Heavy Weapon ทิ้งไปนั่นเองครับ ต่อไปเป็นแผนการที่ 3 Double Fin Funnel ครับ Double Fin Funnel เนี่ยก็คือการทำ funnel เพิ่มขึ้นมาให้มันมีอาวุธในการต่อสู้เยอะขึ้นถูกต้องไหมครับ เนื่องจากว่าตัวของ Fin Funnel ดั้งเดิมเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกัน Double Fin Funnel คือการเพิ่ม funnel ขึ้นมาอีก 6 ชิ้น รวมเป็นทั้งหมด 12 ชิ้นนั่นเองครับผมถือว่าจะใช้งานในการต่อสู้ได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอย่างมากเลย แต่ว่าแผนการนี้ก็ถูกยกเลิกไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมเนื่องจากว่าการทำ Double Fin Funnel เพิ่มเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าทำแล้วมาติดจบนะครับผมการที่จะติดตั้ง Fin Funnel เพิ่มขึ้นมาอีก 6 ตัวได้เนี่ยจะต้องมีการ modify ตัวของ New Gundam ใหม่นะครับผมเพราะว่าตัวของ New Gundam เดิมทีแล้วถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ funnel เพียงแค่ 6 ตัวเท่านั้นนั่นเองครับผมพอจะเพิ่มขึ้นมาอีก 6 ตัวเนี่ยเลยต้องมีการโมใหม่นั่นเอง ซึ่งตัวของ New Gundam ก็สร้างลำบากอยู่แล้วทำไมต้องมาโมหุ่นใหม่ด้วยนะครับผมโดยในส่วนที่โมเนี่ยถ้าเกิดว่าเรานำตัวของ New Gundam แบบปกติ และ New Gundam Double Fin Funnel มายืนเปรียบเทียบกันนะครับผมจะเห็นในส่วนที่แตกต่างกัน ส่วนแรกเลยก็คือส่วนของเอว mobile suit นั่นเองครับผมที่ได้มีการปรับเปลี่ยนไป เพื่อให้มันเนี่ยมีตัวของระบบระบายความร้อนนั่นเองครับผมเพิ่มขึ้นมาในส่วนของเอวต่อมาคือในส่วนของไหล่ทั้งสองข้างไหล่ทั้งสองข้างก็ได้มีการปรับเปลี่ยนไปเช่นเดียวกันเพื่อระบบระบายความร้อนอีกเหมือนกันนั่นเองครับผมถ้าเกิดจะใช้ fin funnel เพิ่มขึ้นมาอีก 6 ตัวเนี่ยต้องเพิ่มระบบระบายความร้อนของตัว mobile suit เลยนะครับผมนั่นคือ 2 ส่วนใหญ่ๆนะครับผมที่ได้มีการปรับเปลี่ยนไปส่วนของหน้าอกก็ได้มีการเปลี่ยนไปเช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึง backpack ด้านหลังก็ได้มีการปรับเปลี่ยนไปเหมือนกันเนื่องจากว่าจะต้องทำขึ้นมาเพื่อให้รองรับ funnel เพิ่มอีก 6 ตัวตำแหน่งของ beam saber ก็ถูกเปลี่ยนไปเช่นเดียวกันนะครับผมโดยก็ไม่รู้ว่ามึงเอา beam saber ไปเก็บไว้ที่ไหนอีกเช่นเดียวกันนั่นเองครับและด้วยเหตุนี้เองครับผมจึงได้มีการยกเลิกแผนการที่ 3 ในการสร้าง Double Fin Funnel นะครับผมเนื่องจากว่าต้องมาโมหุ่นใหม่อีกลำพังหุ่นกูยังสร้างไม่เสร็จเลย กูต้องมาปรับแก้โมใหม่อีกเนี่ยนะมันก็ลำบากอีกเช่นเดียวกันนั่นเองครับสุดท้ายก็คือแผนงานที่ 4 ครับผมก็คือแผนงาน FF นั่นเอง แผนงาน FF เนี่ยจะไม่ได้มีการโมอะไรใหม่เลยนะครับผมเพียงแค่สร้างอาวุธใหม่อย่างเดียวเท่านั้น อาวุธใหม่ตัวนี้จะมีชื่อว่า Long Range Fin Funnel นะครับผมจะเป็นการนำตัวของ Fin Funnel มาทำการโมเพิ่มอำนาจในการยิงให้กับมันนั่นเองครับผมถึงแม้ว่าจะได้ชื่อว่า Fin Funnel แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะใช้งานเป็น funnel ได้นะครับผมเนื่องจากว่ามันจะถูกติดตั้งไว้ที่ด้านหลังของตัว Mobile Suit เองครับผมแล้วก็ไม่ได้ติดตั้งไอพ่นเอาไว้ เพียงแค่นำตัวของ Fin Funnel นั้นมาดัดแปลงเท่านั้นเองครับผมโดยในส่วนของการดัดแปลงนั้นจะเป็นการนำตัวของ Fin Funnel นะครับผมมาดัดแปลงเพิ่มอำนาจในการยิงให้กับมัน โดยจะเป็นการใช้แหล่งพลังงานจากตัว Mobile Suit โดยตรงเพื่อเพิ่มพลังในการยิงของ Mobile Suit นั่นเองครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเหมือนกับตัวของ Double Zeta ในการใช้ตัวของไฮเมกาที่หัวนั่นเองครับผมจะเป็นการใช้แหล่งพลังงานของตัว Mobile Suit เอง จึงได้มีการสร้างส่วนเสริมของ backpack ขึ้นมานะครับผมโดยจะเป็นตัวต่อพ่วงแหล่งพลังงานของตัว Mobile Suit เข้าสู่ตัวของ Fin Funnel ตัวนี้นั่นเองครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะ Fin Funnel ตัวนี้ไม่ใช่ funnel นะครับผมมันแค่โมมาจากตัวของ funnel เท่านั้นเองครับผมใช้ในการยิงอย่างเดียวเท่านั้น รูปแบบการยิงของ Long Range Fin Funnel จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับแบบแรกก็คือต้องถือที่ตัวของมือ Mobile Suit เองครับผมจะเป็นการยิงแบบ beam rifle ทั่วไป ต่อมาคือแบบที่ 2 ติดตั้งเชื่อมต่อเข้ากับแหล่งพลังงานของ Mobile Suit โดยตรงผ่านทางตัวของ backpack และเพิ่มพลังในการยิงให้กับมัน พลังอำนาจในการยิงของปืนกระบอกนี้นั้นจะเทียบเท่ากับ Hyper Mega Bazooka Launcher ของตัวไฮนิว Gundam นะครับผมซึ่งตัวของไฮนิว Gundam เนี่ยมีการใช้ปืนกระบอกนี้ในเวอร์ชั่นของมังงะนะครับผมซึ่งตัวของ Hyper Mega Bazooka เนี่ยตัวปืนนะครับผมจะทำการเชื่อมต่อแหล่งพลังงานจากตัวยานลาไคลัมในการยิงนะครับผมแต่ในส่วนของเวอร์ชัน FF นั้นจะเป็นการใช้แหล่งพลังงานของตัว Mobile Suit ในการยิงปืนออกไปนั่นเองครับผมซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่ามันจะทำให้ Mobile Suit นั้นพลังงานหมดเร็วมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมจากการใช้ปืนกระบอกนี้ จึงได้มีการถอด Fin Funnel แบบพื้นฐานออกไปนั่นเองครับผมเพื่อให้ใช้ในการยิงอย่างเดียว โดยตัวของมันเนี่ยจะมีหน้าที่ในการต่อสู้กับยานรบนั่นเองครับผมง่ายๆก็ฟอร์มพื้นฐานใช้ในการต่อสู้แบบทั่วไปส่วน FF นั้นใช้ในการต่อสู้แบบระยะไกล หรือว่าต้องการพลังอำนาจในการยิงสูงๆเท่านั้นเอง ในตัวของเวอร์ชัน PV อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับผมที่เราเห็นว่าจะไปต่อสู้กันกับซาซาบิเนี่ยอันนั้นมันเป็นเพียงแค่ preview ตัวอย่างโมเท่านั้นเองครับผมไม่ได้มีเนื้อเรื่องอยู่จริงๆนะครับเนื่องจากว่าอุปกรณ์นี้ก็ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาจนเสร็จสมบูรณ์เช่นเดียวกัน แต่ว่ามีการสร้างแล้วนะครับผม ในตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยได้มีการพูดถึงยานลาไคลัมนะครับผมแล้วก็ยานลาไคลัมเนี่ยได้มีการโชว์ข้อมูลครับผมว่าได้มีการสร้างปืนกระบอกนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันดันเสร็จไม่ทันการครับผมเพราะว่าตัวของอามูโร่นั้นต้องใช้นิว Gundam ในการต่อสู้ก่อน จึงได้มีการใช้ part พื้นฐานนะครับผมก็คือนิว Gundam แบบปกติไปต่อสู้แทน โดยที่ไม่ได้ใช้ตัวของปืนกระบอกนี้นั่นเองครับผมยังสร้างไม่เสร็จเท่านั้นเอง ถ้าสร้างปืนกระบอกนี้เสร็จนะเราคงได้เห็นว่ามันได้เอาปืนกระบอกนี้ไปยิงแอซิดแง่ๆเลย ในส่วนของความเป็นจริงนั้นตัวของปืนใหญ่ด้านหลังนะครับผมถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อใช้ให้กลายเป็นฐานขาตั้งของตัว mobile suit ขนาด1ต่อ1เท่านั้นเองครับผมเพราะว่าตัวของ New Gundam เนี่ยถ้าเกิดว่าสร้าง New Gundam ขึ้นมาแล้วได้มีการนำ funnel ทั้งหมด 6 ชิ้นมาใส่เนี่ยจะทำให้ mobile suit นั้นขาดสมดุลไป mobile suit อาจจะล้มได้นั่นเองครับผมในขนาดส่วน1ต่อ1จึงได้มีการถอดตัวของ fin funnel ออกไป แล้วก็ได้มีการใช้ตัวของปืนใหญ่นี้นะครับผมเพื่อมาเป็นฐานขาตั้งให้กับตัว mobile suit ขนาด1ต่อ1ที่ฟุกุโอกะเท่านั้นเองครับผมและแน่นอนก็จะเหมือนกันกับกันดั้มขนาด1ต่อ1ตัวอื่นๆนะครับผมที่ได้มีการทำโมออกมาขายตัวนี้เองก็เช่นเดียวกันนะครับผมที่ได้มีการทำโมออกมาขายในหลากหลายเวอร์ชันรวมไปถึงตัวนี้เนี่ยยังได้มีการปรากฏตัวในเกมใหม่นะครับผมก็คือเกมกันดั้ม UCN8 ด้วยเช่นเดียวกัน โอเค ข้อมูลของ New Gundam FF ในครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。